ทั่วไปเราจะไปศึกษาอยู่
มื้อนี้ บ่าวอีสาน
ตั้งให้ต้มเหล้าขายนะ
พาจ้วดสิพามากินเนื้อย่างเกาหลีครับ จวดอย่างเดียวพี่น้องครับมื้อนี้ ทีมงานครับ
แซ่บหลาย
แบบบ่เคยแตกครับผม แคะแหง
ระเบิด
ระเบิด นี่ครับ วันนี้วันหยุดครับผม โอ้ไม่วันหยุด
อืม
วันนี้เป็นวัน
อืม
หยุดงานสุดสัปดาห์ครับคือมื้อนี้ก็นอน พากันมากินแก้เมื่อยครับผม
น้องเอา
เอาครับ มีการชนแก้ว
หลับเป็ดมันยากตัวสนุกก็แล้ว
เยทีกับเมาคือเก่าอยู่แล้วมื้อเนี่ย
สู้จัวครับ
มื้อใดบ่เป็นแป้งบ่แม่น
เสียครับโอ้ชีวิตเมืองนอก
เอา เอาไป มายก
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
นี่ละมีซ้ำนี่แหละมีเมืองนอกอ่ะ
ชีวิตเมืองนอกครับผม
ที่เดี๋ยวได้นั่งนั่งกลางโต๊ะบ่ นั่งกลางเหรอ
นี่หัวนี่
มาพูดทุนพูดทุนพูดทุน
โอ้ ใส่
ยินดิ อ่า นี่หมดปากวะ
แซ่บครับ
มันก็กินเสียบ ถ้าบ่มีเหล้ามันก็บ่เสียบ
มาเด้อครับมาเด้อ
เนี่ย ถ้าพ่อเกาหลีเขากินยังสี่เรามันเข้ากันไหมเนื้อย่างกับเราตัวนี้ไหม
กินเนื้อย่างครับผม
มีเหล้าก็บ่เสียบ
กิมซีฟู้ดครับ ยั่วครับผม
มันมันแห้งโพด
อืม
ฝนตกเมื่อกี้
มีแต่หนุ่มโสดนะครับ
เจ็บตีนเป็นอย่างส่วนนี้มันโคตรหนุนโคตรดีครับ
กำลังจะเป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยว
อืม
กำลังหา เอฟ ซี ป่ะ
อืม
น้องลามูครับผมนั่น ลูกเมียว่ามีครับ
มีแต่ไม่ย้าย
มีคนรับเลี้ยงบ่ครับเดี๋ยว
อันนี้เมียหลายแล้วครับ หนุ่มหนวด
บางทีไปทำให้เขาม่วงรอดบางที
เลยครับมีเนื้อครับผมเนื้อกุ้งปลาหมึก ใส่ครับ กินแล้วก็พากันไปนอนแหละครับผม
อย่าหาหมอกินอิ่มไร
อันนี้ค่ะหนุ่มโคราชครับ เหลือตัวนะครับหนุ่มโคราชครับผมโคราชบ้านเอง
บ่มีตรงเตา
เจอกันครับผม
หมอใส่ไปท่านนี่ตัว
ไปพอกันไหมครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออ นำก็บ่รด